สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับ 2 ตัวล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ซึ่งมีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขดับ 3 เลขนะครับ แต่ผมจะทยอยลงคลิปลง YouTube แต่ละสูตรนะครับ แต่ละสูตรดับมาแล้ว 33 งวดติดต่อกันสำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมจะบวกให้เพื่อนๆดูเฉพาะงวดแรกและงวดสุดท้ายของแต่ละสูตรนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 1 บวกกัน 2 ครั้ง บวกได้แถวที่ 2 บวกได้แถวที่ 16 และบวกได้แถวที่ 18 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 2 ตัวล่าง มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 63 ก็จะใช้ผลของงวด ล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดที่ 16 ตุลาคมปี 63 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 8 เป็น 12 12 บวก 9 เป็น 21 21 บวก 0 เป็น 21 ก็จะได้เลขดับ 1 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 4 0 1 ไม่มีใน 2 ตัวล่างนะครับ ดับ 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 พฤศจิกายนปี 63 เราได้เลขดับ 2 ตัวล่างคือเลข 3 เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 4 6 3 ไม่มีใน 2 ตัวล่าง ดับเป็นงวดที่ 2 งวดที่ 3 3 ก็ไม่มีใน 2 ตัวล่าง งวดที่ 4 5 ไม่มีใน 2 ตัวล่าง ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนเสียเวลานะครับ ตัวเลขฝั่งซ้ายสีน้ำตาลเข้มจะต้องไม่มีในตัวเลขฝั่งขวาสีเขียวเข้มนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 งวดที่ 13 ได้เลขดับ 2 ตัวล่างคือเลข 4 เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 1 8 4 ไม่มีใน 2 ตัวล่าง งวดที่ 14 2 ไม่มีใน 2 ตัวล่าง หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 33 งวดที่ 25 ได้เลขดับ 2 ตัวล่างคือเลข 7 เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 9 5 7 ไม่มีใน 2 ตัวล่าง งวดที่ 26 6 ไม่มีใน 2 ตัวล่าง มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่ 1 มีนาคมปี 65 งวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปี 65 0 บวก 0 เป็น 0 0 บวก 9 เป็น 9 9 บวก 8 เป็น 17 17 บวก 6 เป็น 23 ก็จะได้เลขดับ 3 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดล่าสุดที่ผ่านมาออก 0 7 3 ไม่มีใน 2 ตัวล่างนะครับ ดับ 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 33 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวล่างงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมา คืองวดที่ 1 มีนาคมปี 65 0 บวก 0 เป็น 0 0 บวก 6 เป็น 6 6 บวก 8 เป็น 14 14 บวก 4 เป็น 18 ก็จะได้เลขดับ 8 ดังนั้นสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวล่าง งวดประจำที่ 16 มีนาคมปี 65 ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 8 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับ 2 ตัวล่างที่ได้นี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ